ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ พบพ้อกับผมนะฮะ พี่จ่า สำหรับมื้อนี้บ่ต้องอิหยังมากมายดอก อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่ก็แล้วกันนะ บ่ต้องอิหยังมากมายเด้อพี่น้องนะ มื้อนี้เป็นเมนูที่สะท้านลำไส้แน่นอนนะครับ แต่ว่าก็บ่ต้องย้านนะครับ มื้อนี้เฮามีตัวซ่อยพี่น้องนะ ก็เป็นตัวนี้ครับผม อันนี้เป็นอัลฟ่า คลอโรฟิลล์พลัสครับผมนะครับ ที่ผมซ่อย เป็นตัวซ่อยนะครับ ในเรื่องของการดีท็อกซ์นะครับ ขับล้างสารพิษนะครับ ซ่อยให้พุงกินหลาย เวลาเฮากินหลายเนาะ มันเฮ็ดให้พุงมันยื่นนะครับ แล้วก็เรื่องของการแก้เผ็ดนะครับ ก็บ่ต้องอิหยังมากมายดอกนะครับผม ก็เพิ่นสกัดจากคลอโรฟิลล์นะครับ จากต้นอัลฟานะครับ แบบเข้มข้นเลยครับผมนะ ชงง่ายนะครับ รสชาติก็คือคล้ายๆกินน้ำเปล่า บ่มีกลิ่น บ่มี เอาง่ายๆคือบ่มีรสชาติหยังนะครับ แต่ว่ามันซ่อยในเรื่องของเรื่องพวกนี้พี่น้อง มา ก่อนเฮาสินี่ เฮาก็มาจวดก่อนก็แล้วกัน ฝาเดียวนะครับ ใส่ช้อนเดียวนี่นะครับ ก็เทียบเท่ากับการกินผักเป็น 10 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ นะ เอาใส่ช้อนเดียวเด้อพี่น้อง นี่ เอา ชงกันสดๆนี่แหละ นะ บางคนมักกันเข้มข้น บางคนมักบ่เข้มข้นก็ใส่ลงไป นี่ เอาแบบนี้ล่ะ <laughs> แต่ว่ากลิ่นมันหอมนะครับ กลิ่นมันหอม เนี่ย สีสันพี่น้อง เบิ่งสีสันครับผม กินเลยกันแล้วกัน รสชาติ บ่มีรสชาตินะครับ คือแบบกินน้ำเปล่าเนี่ยพี่น้องนะครับ กระปุกหนึ่งกับ 499 นะครับ 2 แถม 1 ครับผม ส่งฟรีนะครับ หาซื้อได้ตาม บ่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Line นะครับ เฟซบุ๊กก็ดี แล้วก็ตามร้านขายยาทั่วไปพี่น้องนะ เอา เดี๋ยวผมปิดก่อน ฝนมันค่อนข้างที่จะลงเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจวดมื้อนี้ก็มีแนวอันนี้ล่ะนะ แนวซ่อยให้เฮาอันนี้ขึ้น พี่น้องถามผมหลายคนอยู่เด้นะ พี่จ่า พี่จ่ามีหยัง มีของดีบ่ซั่นนะ ตัวนี้แหละครับผม มา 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 พี่น้องเบิ่งเอาก็แล้วกัน <laughs> ใส่มือยองด้วย เข้มข้นอีหลี คลอโรฟิลล์ แค่ผมใส่ซ้อนเดียวนึงอะนะ ผมบอกได้คำเดียวเลยนะว่า เวลาเฮากินเนี่ยนะครับ มันก็กินหนักอยู่แล้วนะ มันสิดีกว่าถ้าเฮามีตัวซ่อยนะครับ ในการมารักษาลำไส้เฮาแน่นะครับ ในการมาเฮ็ดให้พุงเฮาบ่ยื่นนะครับ เว้าง่ายๆคือขี้โพนั่นล่ะพี่น้องนะครับ บ่ให้มันยื่น <laughs> พี่น้องเบิ่งบักพริก ซ่อยในเรื่องของการแก้เผ็ด แก้เผ็ดก็ดีพี่น้องเอ้ย บีบลงไปสดๆ พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เล็งๆ บักพริกแบบสดๆ เลยนะมื้อนี้ <laughs> บ่ต้องหยังมากมายดอกพี่น้อง แท้เอาซ้อนเอาตะเกียบมา ไม่ใช่ตะเกียบ คนหวย ตอนใหญ่ๆ เอ็มแบบนี้พี่น้อง บ่ต้องหยังมากมายดอก ไข่ก็กินน้ำเปล่าสิพี่น้อง กินหนักเท่าใดก็บ่ย้าน บ่ย้านนะครับพี่น้องนะ เฮามีตัวซ่อยที่ดีนะครับ เฮารู้จักการดูแลลำไส้เจ้าของ พี่น้องเชื่อบ่ว่าปุกเนี่ย ขนาด 100 กรัม 100 กรัม กินทีละช้อนนะ ใส่ทุกอย่างประมาณเนี้ยนะครับ แล้วแต่ผู้ธาตุ ธาตุบ่คือกัน บางคนธาตุอ่อนธาตุแข็งนะ บางคนธาตุแข็งแน่ก็ใส่จักช้อนครึ่งก็ได้ <laughs> บางคนธาตุอ่อนแบบเนี้ยนะครับ ก็ใส่เคิ่งช้อนเนี่ย ก็แล้วแต่เฮาสิมาประยุกต์พี่น้องนะครับ แล้วแต่เฮาสิมาประยุกต์ใส่ประยุกต์กิน กินง่ายพกพาสะดวก ไปท่งไปทางเนี่ย จากที่สิกินน้ำเปล่าซื่อพี่น้องเอ้ย ฮะ ผสมคลอโรฟิลล์เข้าไป หอมแซ่บ กินหนักขนาดนี้บ่ต้องย้านขี้โพมันโพพี่น้องนะ หาซื้อได้ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ลาซาด้า ช้อปปี้ก็มีเบิดครับผม ตามลิงก์ข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่าง ลองเข้าไปเบิ่งกันแล้วกัน ฝนตก <laughs> ฝนไล่ดากแล้วบัดนี้ บีบบักนาวใส่สุดๆ นะ แค่ซ้อนเดียวเท่านั้นพี่น้องนะ ซ้อนเดียวที่มันอยู่ในเนี่ย เท่ากับผัก 10 กิโลนะครับ ดีท็อกซ์ลำไส้เฮา เวลากินหลายพุงมันสิยื่น อย่าลืม ที่สำคัญนะครับนะ มันแก้เผ็ด มันแก้เผ็ดได้ครับผม บ่ต้องหยังมากมายดอกพี่น้อง เอาเรื่องฝนไปยัง ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนได้ดักแล้วครับผม แฮงขึ้นเรื่อยๆ แล้ว โอ้ เข้าท่าพี่น้องนะ บักพริกนี่เต็มถาดนะ ถ้าบ่ได้คลอโรฟิลล์ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ฮะ ฝนไล่ดากไล่ก้นแล้วพี่น้องนะครับ จังใดก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับ สำหรับตัวซ่อยของพี่จ่านะครับ บอกไว้แล้วนะครับ สำหรับพี่น้องที่สอบถามนะครับ หลายเทื่อแล้วว่าพี่จ่า พี่จ่ากินแต่ละเทื่อน่ะ กินหนักๆแบบเนี้ย พี่จ่าดูแลเจ้าของจังใดนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้แหละ เป็นอัลฟ่านะครับ คลอโรฟิลล์พลัสนะครับ ซึ่งเป็นสารสกัดจากที่เป็นคลอโรฟิลล์นะครับ เข้มข้นนะครับ สกัดจากต้นอัลฟ่าครับผมนะครับ สรรพคุณก็ที่บอกไปข้างต้นครับผมนะ บ่ว่าจะเป็นการดีท็อกซ์ของเสียนะครับ แล้วก็ซ่อยเรื่องของดูแลพุงเฮานี่แหละ ว่าง่ายๆโลด เฮากินหลายกินหนักนะครับ พุงมันสิยื่น พุงมันสิยาน <laughs> นะครับ ตัวนี้มันซ่อยในการดูแลในเรื่องของพวกนี้ ที่สำคัญก็คือเวลากินเผ็ดกินอย่างแบบเนี้ยนะครับ บ่ต้องไปย้านนะ บ่ต้องไปย้าน บ่ต้องจิบเกลือ บ่ต้องอิหยังแล้วพี่น้อง ต่อไปนี้ครับผมนะครับ 100 กรัม 499 บาท 2 แถม 1 ครับผม ส่งฟรีนะครับผม ลองเบิ่งกันแล้วกันเด้อพี่น้อง ลองสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ ลิงก์ข้างบน ลิงก์ข้างล่าง สอบถามเบิ่งกันแล้วกัน ฝนตกแล้วครับผม บ่ต้องอิหยังมากมายดอก เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จังใดก็ต้องขอขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนก็ที่ติดตามที่สนับสนุนกัน ขอบคุณหลายๆนะ มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่จะบ่เป็นใจปานใด <laughs> ขอตัวจากลาพี่น้องไปนี่แหละครับผม สวัสดีครับ